นี่นะ
ต่อไปครับลำดับต่อไปนี่
น้ำที่สาม
สามครับผมเริ่มมีฟองขึ้นนะสังเกตเบิ้ง
แม่นผม แป๊บเดียวครับ
ถ้ามีฟองขึ้นอย่างนี้
เมื่อกี้ประมาณ5 นาทีเหมือนกัน
เปลี่ยนได้เลยโอ
ปึ๊บอันนี้คือจบเลย้ได้เป็นนี่พี่น้องรอบนี้สิโป่งได้บาน
ย เบิ้งครับเบิ้งมันบ่ใหม่หมอเนี่ยพี่น้ำไม่ไหลขึ้นไหลขึ้นบ่ บ่มีใหม่หมอครับสูตรนี้นะอย่าให้มันฟิวอย่างเดียวโอ้เป็นอันเรียบร้อยครับ ไก่ใต้น้ำของเรา ฝีมือเชฟกวาง นี่เป็นสูตรแบบบ้านๆนั่นเลยครับ เครื่องปรุงวิธีการทำมีอย่างแน่ก็ไปย้อนชมคลิปเต็มเลยทุกช่องทางครับ ช่องสีแดงช่องสีน้ำเงินช่องสี ม่วง ทุกช่องทางครับ PK เกษตรเสริมสุขกับปริญญาเขาเกจรเป็นเรื่อง ในการครับผมครับผมวันนี้ก็คือเก่าคือเดิมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ พี่น้อง
วันนี้วันหยุด
มื้อนี้วันหยุดนะครับมาตุ่มร่วมกันนะครับ
มีโอกาสมาพบ
โอ
โอ้เดี๋ยว
้เนี่ยครับ
เชฟวด โอ้ครับโอ
เชฟโอ๊ตครับเชฟโอ๊ต้
ยอันนี้โอ้ยหอด ในตำนานครับ
ครับนี่ครับ
ก้อยเสือขัว
ก้อยเสือขัว
แต่มื้อนี้เฮาได้วัตถุดิบมาจาก สุพรรณ
ครับผมไก่บ้านมาจากสุพรรณครับผม
ไก่บ้าน ไก่บ้านสุพรรณนะผมแต่นี่เพิ่นสิโชว์เดี๋ยวนี่ครับ
มาที่มาให้ที่เพิ่มนะ
อันนี้คือเสือ ไอ้เสือสะดุ้งไฟ ก้อยเสือขัวครับผม
แซ่บปะ ในการนะเสียมเสือบางสักคนนะ
มัน
ก่อนเอ้ยเนี่ยอันเดียวกันนั่นเลย
แซ่บ แซ่บ
อันนี้เพิ่มยังวะเพิ่มยังวะ
พอดีพอดี แซ่บเลย
จับเลย
อันนี้คือห้องทองอันนี้คือเมนูที่ว่า
แต่ว่ามื้อนี้เขาจะเปลี่ยนเมนูครับจากเนื้อ
มาเป็นไก่
มาเป็นไก่นะครับนะ โดนตุ่มห้อมกัน
ผู้ดีได้ไก่มา เรามีคนถามมาว่าเห็นเขากินดูไอ้ ไก่ใต้น้ำมันคือเฮ็ดจังไหนมันคือหยัง
แม่นครับ นี่นะครับ
มื้อนี้ใส่เส้นกวางอธิบายวิธีครับ
มื้อนี้ เอาสูตรแบบบ้านๆนะครับเนาะมีใบมะกรูดเนาะ หอมแดง
ครับ
กระเทียมนิดนึงนะครับนะแล้วก็ข่าตะไคร้นะครับ
นี่ครับวัตถุดิบ แล้วก็มีพริก
บ้านๆเฮาแหละครับ ขาดที่ขาดบ่ได้นะครับนะ
ต้องเป็นพริกแห้งบ่
ต้องเป็นพริกแห้งครับ
บ่ต้องใส่พริกแกงเนาะสูตรเท่าเนาะ
พริกแห้งเนาะ
โอ้ดีนี่ครับเดี๋ยวเอาเดิมครับ เอาเดิมกันเมนูของจุฬาครับมีตำทั่วตำแซ่บตำยังมีครบทุกอย่าง
เดี๋ยวอันเทียบขอหาพริกแห้งก่อนนะ
ครับนี่ เมนูเนี่ย อันนี้เรียกคุยมาเป็นคนคิดค้นให้ร้านนี้ครับ ก้อยเสือขัวเนี่ย
พริกแห้งไปหน่อยวะ
ทีนี้เลยนะ
ก้อยเสือขัวหรือว่าเสือสะดุ้งไฟเหรอ
เราว่าคนละบอก
เสียงเริ่มกลับมาดีแล้วครับเสียงกลับมาดีแล้วแน่นอนอยู่
นี่นะครับประมาณเดี๋ยว สักพักนึงสิหาบักพริกแห้งครับต้องตำผสมผสานนะครับเนาะ
ถ้าว่ามีก็เป็นอย่าง
ครับผมพริกสดก็ได้ครับ
สดได้ที่กันแต่ถ้าพี่แข็งมันสิเขามันสิหอมกว่า
นี่ละพี่น้อง นี่ละพี่น้องคือสูตรบ้านๆเลยครับนี่ละเบิ้งเครื่องเทศครับผม
นี่ครับวัตถุดิบ
เอามาจำเป็นต้องไปซื้อพริกแกงครับตำเองเฮ็ดเองแซ่บ
ตามเองเลย
แซ่บครับนั่นละพ่อแม่พาเฮ็ดครับผม
นี่พริก
หอม
หอมแดงกระเทียม
กระเทียม
ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้ข่า
ข่าใบมะกรูด
ใบมะกรูด
แค่นั้นพอครับ
ยัง
แล้วก็ที่สำคัญคือขาดไม่ได้คือไก่บ้านครับ
ถ้าเป็นไก่เหนียวกัน
ไก่เหนียวก็แม่น
สูตรไก่ใต้น้ำเนี่ยเพราะว่ามันสิคล้ายๆเขาหนึ่งความดัน
3 ถึง 5 น้ำนี่โว้ยเปื่อยแล้วก็กรุบๆเลยนะครับ
เดี๋ยวรอชมวิธีการทำครับผม
รอชมนะครับเด้อ
โอเคเอาความยกนี่ขึ้นหน้าจอได้เออถ่ายภาพนิ่ง เออจะขึ้นสูงเลย
จิ้มไหม
นี่ครับผม
จับไหม
ไก่ใต้น้ำ รอชมครับผม นี่ครับวัตถุดิบซอยเลย เออนี่
แรง
นี่ครับรอชมครับไก่ใต้น้ำฝีมือเซียนกวาง
เป็น
โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปดูว่าวิธีการขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอตามด้วยนะครับ
น้ำจิ้มไหม
สำหรับขั้นตอนก็คือ วิธีการทำเนาะ
วิธีการทำนะครับเด้อ
การเตรียมเครื่องพริกแกงห่อ
แม่นครับ
นี่สูตรแบบ
บ้านๆ
สูตรกับแกล้มกับข้าวบ้าน
แก้มก็ดีกับข้าวก็ดีครับผู้ใดมากินกับข้าวสวยก็กินกับข้าวสวย
ๆเออกับแกล้มกับหมอ
ใบมะกรูดนี่ผู้ใดมากหลายก็ใส่หลายมันจะได้หอมหลาย
เครื่องใส่เครื่องหอมเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าขออนุญาตซอยอย่างหน่อยนะครับเด้อคันสิเอาอันใส่เป็นใบโลดมันก็สิใหญ่โพดนะ ซอยแล้วก็ไปตำเพราะขลุกขลิกนี่นะครับบ่ได้ว่าเอาละเอียดครับ
เครื่องปั้นเข้ากันเลยกินเข้าเลยเข้ากันเลย
ของกันตัวของขาด
กินกับลูกค้าบ่กินเลย
เครื่องแกงไม่จำเป็นต้องละเอียดนะครับเด้อถ้าละเอียดเนี่ยมันก็สิมันสิแหงนะ
เขาก็เรื่องอะไม่ต้องตำแหลกละเอียดให้เอาให้พอดีหยาบๆ
แม่น เอาหยาบๆคือมันสิแหงนะครับ
ได้ยำน้ำ
แม่นครับ ใส่ลงไปเลย
ใส่โคกครับผมใส่โคกไปเลย
ไปเลยครับ กระเทียมนี่เราไอ้ตะไคร้เราหั่นไว้แล้วใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปนี่ครับพี่น้อง
ครับพร้อมตำพร้อมตำเบิ่งครับนี่เบิ่งที่สากรถแซ่บบ่แซ่บใหญ่บ่
จะสากเลยครับ อันนี้ปุ๊บ
สากใหญ่คือคนตำเลยเนี่ย
แต่ว่าอัน มักเผ็ดบ่ครับคันบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลาย
อืม
เพื่อนพี่น้อง
เพื่อไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นกินน้ำ
ครับผม
เขาเฮ็ดโอ้ เพื่อไอ้ผู้เฒ่ากินเขาก็เฮ็ดแจ่วเนาะ
ปึ๊บกระเทียม
เฮ็ดแจ่ว
ลงไปเฮ็ดเจียวจ้ำเอาครับ เพื่อเด็กน้อยเพื่อผู้เฒ่าครับ ขาดไม่ได้ก็คือข่าครับข่ากับตะไคร้มันเป็นของแก้ข้าว
ใหญ่ต้มแล้วใหญ่ต้มแล้ว ต้มแล้วหน่อย
ต้มไก่บ่
ต้ม
ต้มไก่ใส่มะขามให้เราสดเลย
ครับ
เอาก่อนเลยก่อนเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บเดียว
ข่านี่ครับเด้อพี่น้องเอ้ยหั่นไป ข่านี่ข่าอ่อนโอ้ย
ข้าวอ่อนนี่ใส่ไปชิ้นเลยให้แซ่บด้วยก่อนเนาะ
แม่น
กินได้
โอ้พ่อค้าร้อยว่ะ ค้าร้อยคาวะ คนมีคาได้ครับ
คนมีคาครับ คนมีคา
ครับ ใส่ลงไปพี่น้อง
คนมีคาคนมีคา
พริกกันที่บ้านบ่ต้องสงสัยนะครับเป็นหยังคือบ่ตำพริกก่อนน่ะ คือว่าเขาจะตำให้แหลกคักมันสิเผ็ดแห้งครับ ตำแค่ให้มันแตกๆก็พอนะครับแล้ว อ้าวหอมแดง
ก็เป็นเมนูสำหรับ วันหยุดวันเนาะเดี๋ยวมาร่วมญาติร่วมหยัง
แม่นครับโดนยาก
ตะกี้นะสมัยตะกี้เขาเอาไปเฮ็ดนี่สูตรกันไก่เนี่ยคือ
กันไก่
ไก่ตี
ไก่ตีแม่นใส่หม้อหนึ่ง
ไก่ตีไก่เหนียวที่ว่ามันเฒ่าหยาบๆมันต้มกันบ่เปื่อย
ไก่หยาบ
แต่สูตรนี้ คล้ายๆว่าอบนึ่งความดันน่ะนึ่งความดันเลย
เนาะ อบไอน้ำเนาะ
คล้ายๆว่าหม้อนึ่งความดันเลยเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยเก่าครับ
มันยาก จักผู้ใดเป็นคน
เป็นภูมิปัญญาของ
คิดค้นเนาะ
คนที่ว่าขี้เหล้า
สูตรนี้นะ
<laughs> ภูมิปัญญาของขี้เหล้า
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นมาจากขี้เหล้าแหละ
เอาไปทำข้าวเนี่ย
ขี้เหล้าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดได้กินเฮ็ดหยังก็แซ่บเขาเจ้าว่า
ฮะ ส่วนหลายจะเป็นกับแกล้มครับผม
พี่น้องเอ้ยบัดนี้สิเริ่มเลยเด้อ
ครับ ก็เตรียมเครื่องเตรียมแล้วก็ตำ
เอ้าตามกันไปพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เอาละนี่นะครับผม เอาบ่ต้องไปใช้เครื่องบดดอกนี่ละเครื่อง
นี่เขาไว้ อยู่บ้านครับ
แต่ว่าผู้ใดโอ้อยากกินไก่ใต้น้ำนี่เฮ็ดจั่งใดไปซื้อเขาเจ้ากินนั่นบ่แซ่บตัวเจ้าของเฮ็ดเด้อ้พี่น้องเอ้ยสิบอกให้
โอ เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดบ่ยากครับเดี๋ยวรอเบิ่งวิธีปรุงเด้อไม่ยุ่งยากอะไรเลย
อยากกินแซ่บกินแบบใดเขาอยากต้องการแบบใด
แต่ว่าความแซ่บมันอยู่กับรสมือเนาะอันว่ารสมือของพ่อครัวครับ
แม่นครับ รสมือกับพ่อครัวกับคนปรุง
เทใส่หมดเลยบ่เทใส่หมดเลยเทใส่ไก่หมดอ่ะ
เอาเด้อบาดนี้เด้อ
ใส่ไก่เลย
เทใส่ไก่เลย
ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ใส่ได้ให้หอมแล้ว
โอ้ย
นี่ปรุงครับปรุงกองปรุง
สูตร ได้แต่ไข่ปรุงก็ได้อยากโชว์ป่ะล่ะ
ดูนี่เลย
นี่ครับผมวันนี้
ฮึบเด้อครับเด้อ
ตำเสร็จแล้ว
ครับ
หมูบ้านลงไป
เฮ้ยพี่น้อง เราไม่
นี่ครับฝีมือเชฟกวางครับ
เน้นเผ็ดมากเฮ้ยโอ้
นี่โอ้สีสันนั่นเลย
ย พอดีครับพี่น้องเครื่องนะบ่ต้องไปเน้นหลายครับเอาแค่หอม เครื่องนี่หลายมันสิแหย่คือผู้เฒ่าโบราณเขาจะว่าเอ้ยมันแหย่ตายเถอะ
เอาให้พอดีเห็นว่าเอาให้พอดี
แม่นครับเอาแค่พอดี
แต่เขาจะบอกหนึ่งเดี๋ยวเอาออกจอมาเลยว่าจริงๆมันมีอีกวัตถุดิบหนึ่งที่เหมาะสำหรับสูตรที่ <laughs> แต่บอกไม่ได้
โอ้อันนั้นบ่เนื้อแก้วอ่ะ
<laughs> ว่าไอ้วัตถุดิบเลย วัตถุดิบเลย
แม่นแม่นแม่นบ่
บอกไม่ได้
ได้ใช่ เราอีสานเขียวเลยอีสานเขียวครับ
โอ้อันนั้นบ่ ไอ้
อ่ะอิ่มแล้วไม่ใครอิ่มแล้ว
ขาวท้องใบบ่
ครับผม
ปึ๊บปานนี้นะครับมันจะมีอีกอย่างหนึงเนาะ
ครับขั้นตอนการปรุงมาเนี่ย ขั้นตอนการปรุง
น้ำเหรอเนี่ยน้ำซุปเลย น้ำน้ำซุป
อ่ะ มันจะมีอย่างหนึงเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
น้ำล้างโคกจังหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ย
น้ำมันน้ำบุญนะครับ <laughs> น้ำบุญ
ล้างโคกจังหน่อยครับ
นี่ครับ
เรื่องล้างเครื่องปรุงเครื่องหยังล้างโคกครับ
นี่
ปึ๊บ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับค่อยเบิ่งได้น้ำไม่สมีละบ่เข้าบ่ได้
ครับผมไม่ต้องเติมครับไม่ต้องเติมปึ๊บบัดนี้นี่เขาสิปรุงเครื่องครับต่อไปเราจะ
เติมได้สมีละ ปรุงเครื่องครับ
เอาเครื่องปรุงลงมานะครับ
ขั้นตอนการปรุง
ตอนการปรุง
เอาอยู่ในเลยเดี๋ยวอยู่ในเลยข้างในเลย
ฮะ หลากหลายแซ่บหลายมีครบป่ะ
ครบ ซอสหอยอยู่นะซอสหอย
ซอสหอยมีป่ะ
ซอสหอยรสดีพอแล้วเกลือ
เออนี่ละนี่ละ
นี่พ่อค้ากำลังเฮ็ดเมนูอยู่ครับผม
พ่อค้ากำลัง
ใครอยู่ละแวก ใครอยู่ละแวกไอ้บางพลีก็สั่งได้ครับเนี่ยเอื้องตำแซ่บ
พ่อค้ากำลัง
Shopee LINE MAN
วุ่นอยู่ครับผมช่วงนี้ขอเป็นเซียนกวางแทนนะครับเด้อ
ไอ้เครื่องปรุงเขามียังไงบ้างเครื่องปรุง
อ้าวนี่ครับมีผงปรุงรสนะรสดีบ้านเฮาครับผม
ผงปรุง ผงปรุงรส
ใส่ไปเลยครับ ครึ่งช้อนไม่ต้องใส่เยอะครับ
นะ เดี๋ยวเขาเฮ็ดแจ่วเพิ่มก็ได้เนาะ
โยนลงไป แม่นครับผม ปึ๊บเขาอย่าไปเน้นว่าต้องเฮ็ดให้แซ่บเดียวครับทุกอย่างมันมีคำว่าเติมนะ
มันปรุงที่หลังได้ปรุงเปิด
ไม่มีคำว่าพออ่ะ ผงนัวครับผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ขอจังหน่อยนะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ผงนัวเนาะ
อันเพิ่นว่าใส่หลายเลยผมล่วงบ่ล่วงครับเบิ่งบ่หาได้เนี่ยบ่ล่วงครับบ่ล่วง
นี่ครับ
เออ
น้ำมันหอย ลงไปเพิ่มความเข้มข้นนะครับน้ำมันหอยครับผม
นี่มันสิ หอมเนาะ
แมน
สิหอมหวานจังเลยมา แล้วก็ตามด้วย
น้ำปลา
น้ำปลาครับ
ลงไปพี่น้องเอาละบาทเนี่ย พี่น้องเอ้ยตามมาเบิ่งกันเด้อ
นี่ก็โคเล่โคเล่ครับ
บาทนี้จะ
พริกไทยใส่ว่าเนี่ย
อ๋อพริกไทยอ๋อพริกไทย
คุรี อ้าวโอ้เชฟเพิ่นว่าพริกไทยจักหน่อยสิได้หอม
เชฟว่า เพิ่มครับเพิ่มในสูตร
โอ้ย เพิ่มในสูตรครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้ามีพริกไทยสดได้ยิ่งดีเนาะ
บาท แม่นครับพริกไทยเม็ด
ถ้าตามสูตรนะ
โคเลโคเลได้บาท
แต่มันหายากก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีครับ
เดี๋ยวนะครับก็ติดใส่ตรงนี้นะพ่อมัน
นี่บอกโอ้ตรงนี้ห้องคนที่บอกอ๋อ
เขาสิบ่คนทางนี้เขาสิคนทางนี้เขาก็เทเลย
ปรุงอย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็จบเลยครับ
ครับ
เอาหมอได้ปิดปากเอานี่บ่
ปรุงรสได้บาท
เอาหมอได้ปิดปากวะ
นะ
เอานี่บ่
เดี๋ยวเอามัน
โอ้แล้วก็คนทำไมเนี่ย
โคเลได้บาทนี่
แล้วให้มันสุกแล้วค่อยชิมปรุงได้เรื่อยๆ
ใช่ปรุงไปเรื่อยๆครับ
ปรุงไปกินไป
โคเลให้เข้ากันพี่น้องเอ้
โอ้แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วครับ
ย
เห็นสิน้ำลายไหลแล้วหอมครับโอ้ยยังได้กิน
นี่ละเห็นไหมพี่น้องอู้
กินทะลุจอเลย
บาทนี่เป็นไงครับ เห็นจะเป็นไก่แล้วบ้วยมันเข้าเครื่องครับอันนี้คือเราจะไม่เน้นรสจัดนะครับเพราะว่า
สีสันครับสีสัน เขาจะเนี่ย ไก่ใต้น้ำกันไก่เห็นป่ะ
กันไก่ครับไก่ใต้น้ำกันไก่อันผู้เฒ่าห้องกันไก่ครับแต่ว่ามายุคใหม่เขาจะห้องไก่ใต้น้ำนี่นะพี่น้องเห็นไหม
ไก่ใต้น้ำ เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณครับ บ่มีหมอความดันเขาใส่เนี่ยหมอ
เดี๋ยวสิมีอันมันมีคนเงือดไหลได้ครับว่าเนาะบ่ใส่น้ำเป็นหยังไฟคือบ่ไหม้หม้อนะครับเนาะ
หนึ่ง บ่ น้ำมีสมีเริ่มเลย ถ้าคนเคยเห็นเขากันเรานะ
โอ้แฮน
หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกัน
คือ
หม้อแห้ง
จาก
พอดีเลย
หลังๆนะจากไอ้ จากความร้อน จากความร้อนขึ้นมาเนี่ยมันสิควบแน่นกับน้ำที่อยู่ในหม้อเนี่ยมันสิ
ซอสหอยเพิ่มอีกนิดนึงมันไม่เข้มข้นเท่าไหร่
น้ำเย็น แล้วควบแน่นว่าเป็นน้ำมันเนี่ย
แน่น
ข้าวบ่ข้าวบ่
จังเลยนะลืมว่า
มันสิข้าวมันสิ
กวาง
ครับผม
ข้าวไหนเนี่ย
ยังไง น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยครับน้ำปลานาครับ
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
เชียบจังหน่อยนึง อ่ะพี่น้องบ้านนี้
นี่อันนี้นักวิเคราะห์สนับสนุนโดย ไอ้พ่อค้าครับมันไอ้ซิมครับโอ้
พ่อค้าครับพ่อค้า
ว่าให้เบิ่งซะให้เบิ่งซะ
ครับเซียนโนดเซียนโนดเซียนโนดให้เบิ่งครับ
พ่อค้าใจดีเลย
บ่ให้เบิ่งครับเอาขึ้นเลย ปีขวดปีขวดไปปีขวดไปไม่เย็น
เออ
โทษเลย
เอาบานนี้ครับพี่น้อง
สู้สิบ่
ฮะมาเบิ่งเด้อ
เรียบร้อยครับผม
เยี่ยม
โอ้เขาว่าเพลเลยเพลยาวเลยฮะ
พี่น้องครับ อันนี้นะครับพี่น้อง
โอ้ดูยงยงยงใส่สองคนด้วยเออไทยเป็นไทยมิ่ง
เขาเผาได้เลยเขาลูกค้าขายได้เลย
เอา
เฮ้เฮ้เฮ้
โอเค ขั้นตอนต่อไปครับผม
นี่ครับเห็นปะโอ้แต่ไข่ห้องจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
เอา ตะไคร้ไปห้องกดมาเห็น
ครับ ทำไมมันติดแล้วก็ให้มันเป็นเพิ่มความหอมครับ
ได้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 
แล้วก็เทลงไปเลยครับเลย
เทลงไป
แค่นี้ปรุงให้เสร็จปรุงให้เสร็จได้ถาดได้หมดเลย
ปรุงเสร็จเลยครับผม
แล้วแค่นี้เราไม่ยังเรามาเนี่ย
เมียนครับจังหวะน้ำ
เดี๋ยวอะไรนะหัวโซดา
อ่ะจังหวะน้ำที่สองเด้อพี่น้องจังค่อยซีมเบิ่งบาดนี่
เดี๋ยวใส่สักแค่นี้เนาะแค่นี้เลย
ขาด เหลืออีหยังจังค่อยมัน
ไปเอา
จะค้นได้โดยอัตโนมัติ
ยกไปครับผม
อ้าวโอเคพี่น้อง
หลังจากที่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเบิ่งโอ้ยเป็นจะแซ่บ
เทลงในหม้อ ขั้นตอนต่อไปก็
บาดนี้ครับ เตาถ่าน
นี่มันเข้ากันครับผมเลย
ตั้ง ปกเลยไปเด้อพี่น้องเด้อ
เหมาะเลยคือเตาถ่านครับถ้าไม่มีก็เตาแก๊สได้
มันจะไปเรื่อยๆเตาถ่านเรามันควบคุมอุณหภูมิได้เรื่อยๆ
นี่ครับเบิ้งนี่แค่นี้เนี่ยแค่นี้เลยไม่ทำอะไรเลยปรุงเสร็จแล้วเอาใส่ไม่ต้องใส่น้ำ
นี่ครับ
นี่โรยหน้าด้วย
โรยหน้าด้วยใบมะกรูด
เองใส่หอมครับ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละที่เด็ดอยู่ใบมะกรูดนี่แหละ
กับข้าวก็ได้กับแกงก็ดีอยากให้ลองเฮ็ดเบิ้งครับให้มีไก่เหนียวไก่อย่างไรลอง
ไม่ต้องไปค้นเด้อพี่น้องเด้อรอบัดปรุงน้ำสองเนาะพี่น้องเนาะจังค้นมัน
ถ้าเป็นไก่บ้านนี่ดีการเลย ไก่บ้านนี่สิพอดีครับเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
ขั้นตอนต่อไป
หนึบ
เด้อพี่น้องบาดนี้ นี่ละหม้อน้อยๆไว้นี่ละ
ครับผม สุดยอดบรรยากาศแล้วเนี่ย เริ่มข้าวอ่ะ
คือหลังเยอะฐานะนั่นเลยหลังเยอะนะ
เริ่มข้าวอ่ะข้าวอ่ะ
เออ เดี๋ยวเลย
แต่มันขึ้นกับนักยุ่งไก่ซ้อนขึ้น
เอา
ครับนี่บัดนี้เขาหาหม้อที่ขนาดมันปิ
ครับ พอดีครับปิด
ดปากนี่ได้พอดี
พอดีได้พี่น้อง
นี่ครับนี่
นี่คือที่เด็ดเลย
ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีผาเอาผาซุปน้ำพันไว้ครับ
ครับคือบ่อยมันฟิวยังไง
ถ้ามีนะถ้าไม่มีไม่เป็นไรอย่ามันฟิว
แต่นี่ก็โอเคแล้วครับโอเคแล้วครับ
อันนี้ก็โอเคแล้วเขาค่อยเปิดเอาว่าน้ำมันแห้งไม่แห้ง
นี่แหละครับคือ
ถ้าเบิ้ง
อบไอน้ำครับ
ถ้าเบิ้งว่าน้ำมันจะมาจากไหน
แม่น โอเคครับผม
เรียบร้อยครับผม
บางคนอาจจะว่าเอ้ยอันเทน้ำล้างครกมันต้องแห้งเนี่ยตามปกติแต่ว่ามันจะมีหลายกว่านั้นพี่น้อง
นั่งผู้คิดกูยัง
คุกคิก
อันนี้ครับรอเวลาครับเอาความอธิบายด้วยวิธี เขาสิเปลี่ยนน้ำตอนไหน วิธีสังเกตสิเปลี่ยนน้ำ
วิธีสังเกตนะครับหม้อเนี่ย ปกตินี่เฮาใส่นี่น้ำมันเย็นแม่นบ่ ถ้าแบบปล่อยไว้โดนจนอายจนมันเดือดนี่คือว่า
อ่า
หม้อข้างล่างมันสิไหม้
อ่า
พี่น้องการที่บ่ให้มันไหม้นี่คือว่ามือมาจิ้ม
พอดีฮ้อน
พอดีแบบฮ้อนๆแบบ
ยก
อุณหภูมิอุ่นๆฮ้อนๆนะฮ้อนนิ้วเฮานี่
ยกออกยกเดียวออกที่
ก็เปลี่ยน
น้ำฮ้อนออก
แม่นครับ
เติมน้ำเย็นเข้ามาว่างไว้มันสิเป็นการควบแน่น
ถ้าจะวัดปริมาณก็โอ้เป็นนาทีก็ประมาณ15นาที
ประมาณเนาะแต่ให้ชัวร์คือเช็คความร้อนเอา
ครับ ประมาณ เช็คดีกว่าเช็คดีกว่า
มันเริ่มร้อนเริ่มมีไอน้ำขึ้นมา
เริ่มมีไอ้น้ำขึ้นพุดๆเนี่ยโอเคคือเปลี่ยนเลยครับแม่น
มีฟองน้ำมี ฟองน้ำฟองเดือดขึ้นมาเปลี่ยนได้เลย
ครับ นั่นแหละ ถ้าหม้อมันเริ่มผุดขึ้นมาน่ะ
ถ้าไก่เหนียวกับสามน้ำเปลี่ยนสามน้ำสามรอบขึ้นไป
ครับ
3 ถึง 5 รอบ
3 ถึง 5แต่ถ้าไก่บ้านนะปกตินี่3 พอ
สามพอดีเนาะจะบ่เบื่อไหล
แม่น แม่นถ้าเปื่อยแล้วมันก็บ่แซ่บ
ก็บ่แซ่บบ่แซ่บ ต้องพอดีครับนี่รอชมรอชมครับ
ถ้าไก่บ้าน 3น้ำ
รอชมตอนต่อไปครับเดี๋ยวรอให้มัน
ถ้าไก่เหนียวไก่ไข่ต้องประมาณ5น้ำนะกำลังดีเลย
น้ำเดือด เนาะเส้นกวาง นี่ครับผมเส้นกวาง สูตรเซียนกวางครับวันนี้ให้เซียนกวางโชว์ สูตรเดียวกันเนาะสูตรเดียวกันละ
สูตรเดียวกันครับ
สูตรบ้านเฮา
สูตรบ้านเฮ็ดเปลี่ยนไว้ทุกหลังคาเฮือนครับแบบนี้
แต่บ้านเฮาซุ่มผู้ชายเฮ็ดขี้เหล้าเนี่ย
แม่นส่วนมากคิดเอา
<laughs> ซุ่มขี้เหล้าเฮ็ดไปเนี่ย
แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าบ่ได้ใส่หม้อแบบนี้นะ ที่บ้านเพิ่นสิเอาอัน ใบตองเด้ เห็นเสี้ยนแดงเฮ็ด เสี้ยนแดงสิเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องผมสิอธิบายอัน
อันนี้สูตรเส้นแดง
เสี้ยนแดงกาฬสินธุ์เนาะเพิ่นสิเอาอัน
เส้นแดงตรงไร
บ้านดงไลเพิ่นสิเอาใบตองมาโปกปาก ใบตองมาโปกปากแล้วเพิ่นสิเอาไอ้ อิหยังก็ไอ้ซอยเป็นไอ้เป็นเสือกนะเป็นเสือกกล้วยอ่ะ
เสื้อกล้วย เสื้อกล้วยเสื้อกล้วย
มาหัด แล้วเพิ่นก็สิเอาผ้าซุบน้ำ
อ๋อ
มาซุบ
สำหรับกรณีที่ว่าหาหมอไม่ได้
แม่นโอ้แต่ว่าสูตรนี้
เอาใบตองก็ได้ที่กัน
เจ๋งเลยผมยังว่าปะแล้วเพิ่นก็เปิดเด้เพิ่นก็เที่ยวเปิดแต่ว่าเพิ่นก็ใส่น้ำคุกคีคือกันแต่ผมก็งึดคือกันว่า
คือว่าน้ำมันไปใส่มันอยู่ในหัน
มัน มันอบเป็นไอ้แบบว่าไอ้น้ำลงจากใบตองใบคือใบไม้เฮามันหยดลงสินะ
มันอยู่ในหันนะ แต่ถ้าเปิดมันจะไอระเหยขึ้น
แม่นโอ้สูตรเสี้ยนแดงนี่ก็ได้การ
แต่เส้นแดงตรงไรนี้มีหลายสูตรอยู่
แม่นสูตรแค่หลาย
ที่เป็นทรงไม้เบื้องล่าสุดเนี่ยปลาคอ
เอาคอ
ไอเอาขี้ตม
เผา
โอไว้แล้วก็
อบดินเหนียวอบขี้ต้มแม่น
เผาเลย แซ่บเลยเขาว่าน่ะแซ่บกับหอม
โอ้เดี๋ยวมีโอกาสสิพาไปเบิ่งนะครับว่า อบขี้ต้มเป็นแบบใด
เดี๋ยว อันนี้เขาก็เดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่ง
แม่นครับ
นี่เบิ่งครับนี่
นี่พี่น้อง
นี่ถ้าขึ้นฟองที่เปลี่ยนได้เลย
นี่ปึ๊บ เปลี่ยน ปึ๊บเอาเบิ่งนะครับเวลาไปไหนน้ำมาแต่ไสเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ดูครับดูเขาไม่ได้เติมน้ำไหมเนี่ย ใส่แค่น้ำล้างครกครับผม ดูครับดูโอ้โหหอม โอ้อยากให้ได้กินเนี่ย โอ้อยากให้กินทะลุจอเลยครับหอมดี
นะครับอยู่บ้านๆครับ
โอ้น่ากินมากครับ น่ากินสุดๆครับ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยครับ หอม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  ครับ
นี่ครับว่ายังไก่อบสมุนไพรเนาะ
เออ
นี่แหละสมุนไพรแท้เลยนี่บ้านๆเลยครับ
นี่ เอาน้ำเดือดเทออกใส่น้ำไม่ให้ของเนาะ
มารออีกพักหนึ่งมันสิได้เปลี่ยนไว้กว่าเก่านะครับเพราะว่าน้ำแรก
รอบกันเนี่ยนี่มันจะเย็นได้เนี่ยเพราะ ขึ้นฟองเมื่อกี้เนี่ย เปลี่ยนได้เลย
น้ำแรกอันนี้เมื่อกี้น้ำแรกนี่
ใจความสำคัญคือต้องหาหมอให้พอดี
แม่น
กับฝาไอ้ปาก
อย่าให้อายมันออก
หมอเนี่ย โอ้สุดยอดครับผม เดี๋ยวรออันนี้หนึ่งน้ำเนาะหนึ่งน้ำ
หนึ่งน้ำอันนี้พี่น้องเนี่ย
อันนี้น้ำสองเนาะ
สิเปลี่ยนไว้สิเปลี่ยนไว้จักหน่อยเพราะว่ามัน
เออบ่ ขาดที่วะ
ครับเพราะว่ามันร้อนอยู่ได้มั้
นี่ครับผมเลย
อายมันขึ้นครับผม เดี๋ยวขออีกน้ำทีนึงครับเอาเบิ่งเนื้อไปเปื่อยเอาเดี๋ยวผมจะเอาทัพพีตักให้เบิ่งนะ
นี่น้ำสองนี่เนี่ย คือว่าสุกแล้วสุกแล้ว
นี่ถือว่าสุกแล้วครับแต่ว่าเขาอยากแบบว่า เพื่อความมั่นใจเนาะอยากให้มัน
เดี๋ยวเชฟกวางมันสิซิมไปเบิ่งว่ารสชาติมันได้หรือบ่ได้เขาปรุงเพิ่มเติมได้ครับ
เปื่อยคือกระดูกเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว้หาตอนที่มันแข็งแข็งมันจักบาทนะ
โอ โอ้ควันมา เอาตอนเกาเหนียวๆอ่ะ
โอ้นี่
โอ
พี่น้อง้เห็นป่ะคอมันเลยนี่เห็นป่ะ
นี่ ขอปีกมันเลย
ครับผมนี่มันจะแยกออกมาเป็นกระดูกจังซี่เลยหดเข้าไปเลยพี่น้องนะน้ำสองเนาะ
โดนกระดูก โผเลย
อันนี้น้ำสองเดี๋ยวรอดูน้ำสาม
เราจะชิม รสชาติว่า โอเคหรือไม่โอเคแล้วก็ปรุงได้เลย
แม่นครับ
ชิมก่อนชิมดูผ่านมารสชาติ
ซิมครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาไม่ใช่เลยเขาตำเจียวเห็นยังทีหลังได้
ขอหยาบใส่ตะพีนะครับนะ
อันนี้เขาชิมครับชิมรสชาติ เป็นไงเป็นไง ขาดเหลืออะไรไหม เฮ้ยพอดีเลยวะ
ก็ได้การอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ฝีมือเนี่ย
แม่นครับผม
ถ้าปรุงครั้งเดียวเนี่ยไม่ต้องชิม ผ่านเลย
โอ้ยยาวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้สุดยอดฝีมือ มันเหมาะสำหรับเทศกาลเนาะ
แม่นครับ
ร่วมหมู่ร่วมญาติเนี่ยโอ้ในการทำเนี่ย
โอ้นะครับโทษครับ
ไปหาไก่แถวข้างๆวัด <laughs> ใกล้วัดวะ โอ้ดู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  ยอดนะครับ อันนี้ก็อีกเป็นน้ำที่สาม
ครับน้ำที่สาม
น้ำสามครับผม
แล้วว่า
ง่ายมากครับปรุงให้เสร็จแล้วก็ ขายไว้แค่นี้แหละ พอดีเดือดก็ชิมได้เลยทีนี้
ครับน้ำนี้คือน้ำสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำสามว่ามันเดือดแล้วออก้
เมื่อกี เส้นกวางซิมรสชาติแล้วผ่านโอเคเลย
เยี่ยมแล้วครับโอเคครับ
ปรุงครั้งเดียวจบเลยครับ
นี่ครับ
ฝีมือครับฝีมือไม่ต้องปรุงเพิ่ม
มากหน่อยมากน้อยได้มาแล้วครับ
แล้วค่อยทำแจ่วเพิ่มเอา
แม่
เดี๋ยวรอครับรอ ครับผม
ครับผมนี่นะ
ต่อไปครับลำดับต่อไปนี่
น้ำที่สาม
สามครับผมเริ่มมีฟองขึ้นนะสังเกตเบิ่ง
แม่นผม แป๊บเดียวครับ
ถ้ามีฟองขึ้นอย่างนี้
เมื่อกี้ประมาณ5 นาทีเหมือนกัน
เปลี่ยนได้เลยโอ
ปึ๊บอันนี้คือจบเลย้ได้เป็นพี่น้องรอบนี้สิโป่งได้บาน
ย เบิ่งครับเบิ่งมันบ่ใหม่หมอเลยครับให้น้ำให้ไหลขึ้นไหลขึ้นบ่ บ่มีใหม่หมอครับสูตรนี้นะอย่าให้มันฟิวอย่างเดียว
น้ำฉันแห้ง
อย่าให้ไอ้น้ำมันออกมาได้ มันสิบ่มีทางใหม่หมอเลย โอ้สีสันไม่กวาง
โอ้
โอ้โห
นี่ครับคือสูตรบ้านๆ อันนี้สูตรนี้ไม่เผ็ดนะครับเนาะกินได้เบิด
สูตรแบบกลางๆ
ครับกลางๆตำแก้วอู้มารอบนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอัน
ใครชอบเผ็ดก็ตำแจ่วใส่เอา
เบิ่งคอมันตรงนี้เด้อบัดนี้เด้อ
ขอขามันขอขามัน
คอเอ็นเด้อบัดนี้พูดล่ะ เดี๋ยว
อ่านว่าอะไรเขียนเรื่องบ้านเดี๋ยว
เดี๋ยวนะหาตอนแบบ พูดนะ แก๊สเบิดอีกแล้ว
มือถึงมือแล้ว มือถึงมือแล้ว
นี่เด้ออันเหนียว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 เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยซิมกันเนี่ย เดี๋ยวซิมก่อนซิมดูครับ
เบิ่งเด้อเนี่ยตอนนี้เหนียวเด้อนี่ คอต่อ
นี่ขอแข้งแค่
คอแข้งต่อตีนไก่
แข้งมัน เหนียวเลยเหนียวสุดเลยเนี่ย
เบิ่งพี่น้องย่อยออกเลย
ครับโอ้หลุดหล่อนไปแล้วหล่อนจากกระดูกได้ปะ ครับผม
มึงเนี่ยคุณนะ พี่น้อง
สุดยอดเปื่อยในการเล่นรอบสุดเลยเนาะ
แม่นครับ
เหมาะสำหรับไก่ตีไก่เหนียวครับ
เบิ่งนี่เบิ่งเลยครับพี่น้อง
โอ้
ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามือจี้ออกอะไรนี่พี่น้องเนาะ
โอ้นะดูครับหลุดจากกระดูกเลย
มา
เปื่อยของแท้ครับนี่สามน้ำเลยเนี่ย
เปื่อยครับสามน้ำ
ถ้าไก่เหนียวไก่เทานี่
แม่นหาน้ำ
หาน้ำ โอ้สุดยอดเลยครับผมไปครับขั้นตอนการชิมมาเนี่ย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ไก่ได้นะชิมไหมชิมไหมไก่ได้นะ ชิมไหมชิมไหม โอ้สุดยอดสุดยอด ในการครับในการพี่น้องไก่ใต้น้ำ กับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีครับเนี่ย
บาดนี้เด้อบาดนี้อีโป้งเลยบาดนี้
ยอด
อย่างนี้
อ๋อครับผมเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไป เท่วันนี้ครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขั้นตอนการชิมครับวันนี้โอ้โห
แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ขั้นตอนการชิมครับ
แซ่บน้ำกัน
โอ้โหสูงครับ สีสัน โอ
แซ่บน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
้
คุณนะ
โหอยากให้ได้กินนี่พี่น้อง
ไข่
หอมเลยครับ
ไข่ที่ห้องหมอเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อ
หอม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 
เดี๋ยวตกแต่งหน้าตาให้สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นตะไคร้ที่เราใส่ห้องกลครับ
แม่นครับเอาออกเลยพี่น้องเอ้ย
ห้องกลไว้
ปวดอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยเบิ่งครับ
พร้อมชิมครับผม
พร้อมชิมพี่น้อง
ไก่ใต้น้ำ
พร้อมชิมพี่น้องจั่ว
สุดยอด
โอ้พี่น้องนี่
โอ้ครับผม
ไอ้ทั่วทั่ว
นี่ ไก่ใต้น้ำ
นี่ครับสูตรสมุนไพรครับบ้าน
นี่สูตรฝีมือเส้นกวางครับ
ๆเส้นกวางกาฬสินธุ์นะพี่น้อง
นี่สามน้ำเนาะสามน้ำ
สามน้ำครับถ้าผู้ใดแบบผู้ใดบ่มีแขวยำก็จักหาน้ำนี่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ซิมซิมโชว์ซิมโชว์
แต่ว่าสำหรับเซียนกวางนี่มักแบบกรึบๆเนาะ
สวัสดีผู้ชมเนาะ มาเบิ่ง ไปเปื่อยไปเปื่อยเลย โอ้โห
กันหาน้ำแล้วได้ในปากครับผม
บ่ยำเลย
เบิ่งเตี้ยบ่ต้องเอาเนี่ยเบิ่ง นี่พี่น้อง
รุดจากกระดูกเลยโอ้ย
บ่ เอามือบีออกคือเขาออกกันมาเนี่ย
สุดยอดเลยครับผมแซ่บ นะพี่น้อง เออพี่น้องนะมา
เออครับผมมาแซ่บๆเหมือนกันเลยพี่น้องเอ้ยมา
ในการสุดเลย
แซ่บคักเลยครับ เมนูเด็ด
พอข่าวกันวะ นะ ว่า
เมนูเด็ดไก่ใต้น้ำครับ
อู้ครับผมเบิ่ง
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมา
ไผมีไก่เหนียวไก่ตีไก่ยังไง ลองมึงเห็นไหมครับสูตรนี้
ครับผม
ไก่ใต้น้ำ ง่ายๆครับผม
ไม่ต้องเฮ็ดอย่างไรครับตำเครื่องซ้ำมันเส้นกวางตำนั่นละ
ลองเห็นมั้งครับผมแซ่บๆโอ้สุดยอด
อย่าไปซื้อพริกแกงตลาดมันเปลียงน้ำมัน
หอมหอมหอม
เครื่องเทศบ้านๆเรา
ง่ายๆง่ายๆอร่อยด้วย กับข้าวก็ได้กับข้าวก็ดีครับผมไปซิมกันเนาะ
พอดีเลยอ่ะ
โอ้เป็นอันเรียบร้อยครับ ไก่ใต้น้ำของเรา ฝีมือเชฟกวาง นี่เป็นสูตรแบบบ้านๆนั่นเลยครับ เครื่องปรุงวิธีการทำมีอย่างแน่ก็ไปย้อนชมคลิปเต็มเลยทุกช่องทางครับ ช่องสีแดงช่องสีน้ำเงินช่องสี ม่วง ทุกช่องทางครับ พีเค เกษตรเสริมสุขกับปริญญาเขาเกจรไปเบิ่งเด้อ ในการครับผม สีสันน่ากินเลยครับเปื่อยเนาะในการเลยก่อนเนาะ
แม่นครับผม
สุดยอดครับไปลองให้เบิ่งครับไปลองให้เบิ่ง
เอามือพี่น้อง
ใครทำไม่เป็นก็ไปเปิดคลิปดู
โอ้เห็นแล้วเนี่ย
คลิปเต็มครับผม
สูตรขี้เหล้าครับสูตรขี้เหล้า
แซ่บ